มาดูหน้าที่ เจ็ดสิบสาม กันนะครับ ข้อที่ หก ให้ทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูตั้งชื่อว่า เอ็ม เอ็น โอ พี นะครับ เส้นส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น นี้ยาว แปด เซนติเมตรนะครับ มุม พี เอ็ม เอ็น ที่มุม M ตรงนี้นะครับ แล้วก็มุม เอ็ม เอ็น โอ นะครับ มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ เอ็ม พี แล้วก็ เอ็น โอ ยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ เอ็ม เอ็น ฉะนั้นดูก่อนนะ อะไรที่มันชัดเจนบ้างครับ เอ็ม เอ็น ยาว แปด เซนติเมตร ฉะนั้นเวลาเราทำการวาดนะครับ เราจะทำการวาดเส้น เอ็ม เอ็น ก่อนนะครับ เราจะได้เส้น เอ็ม เอ็น ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ อ่า แปด เซนด้วย แปด เซนติเมตร จากนั้นนะครับ ที่มุม พี เอ็ม เอ็น ตรงนี้เห็นไหม พี เอ็ม เอ็น นี่มี M นะครับ แล้วก็มี N แสดงว่าจะต้องมีตัว P ใช่ไหมครับ มี P อยู่ครับ พี เอ็ม เอ็น เนี่ย มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ก็คือตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นะครับ แล้วก็ M N O M อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ N แสดงว่ามี มี O อยู่ครับ มี O อยู่อีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเหมือนกัน หน้าตามันจะออกมาคล้ายๆอย่างนี้ครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของ เอ็ม เอ็น เนี่ยยาว แปด เซนติเมตร ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาบอกว่า เอ็ม พี ก็คือ เอ็ม พี นี่ครับ และ เอ็น โอ ก็คือ เอ็น โอ ตัวนี้นะครับ ยาวเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ แปด คืออะไรครับ ครึ่งหนึ่งของ แปด ก็คือ สี่ ครับ สี่ เซนติเมตร สี่ เซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นเราจะทำการวัดไปที่ สี่ เซนติเมตร สี่ เซนติเมตร พอเราได้จุด สี่ เซนเราก็ลากต่อกันได้แล้วครับ เราจะได้สี่เหลี่ยมคางหมูชื่อ M N O แล้วก็ P ครับ ที่ เอ็ม เอ็น แปด เซนนะครับ มุม P เอ็ม เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เอ็ม เอ็น โอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แล้วก็ เอ็ม พี เอ็น โอ เป็นครึ่งหนึ่งของ เอ็ม เอ็น ก็คือ สี่ เซนนะครับ จะได้หน้าตาออกมาอย่างนี้ ลองดูวิธีทำกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะทำการลากเส้นที่ความยาวที่เขากำหนดก็คือ แปด เซนติเมตรก่อนครับ จากนั้นมุมที่เราต้องการคืออะไรครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่จุดเดียวกันนะครับ เราจุดเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไม้บรรทัด ทำการลากเลยครับ ลากจากจุด ปลายของเส้นไปจนถึงจุดที่เราแต้มมาร์กเอาไว้นะครับ ความยาวเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหม นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือสี่เซนครับ เราลากไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องลากยาวแล้วก็ไปลบอีกทีหนึ่งเสียเวลานะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ เราวัดจากจุดปลายนะ สี่เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นห้านะ ฉะนั้นลากไปถึงหนึ่งครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะได้เส้นที่มีขนาดที่เราต้องการแล้วครับ แปดเซนติเมตรครับ สี่เซนติเมตร นะครับ สี่เซนติเมตร มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ เราก็เหลือเส้นตรงนี้ครับ มาต่อปลายกันให้เรียบร้อยครับ ลากไปเลย เราจะได้สี่เหลี่ยมคางหมูตามที่โจทย์กำหนดครับ อย่าลืมตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ตามโจทย์ด้วยครับ ชื่อที่ได้ก็คือ M N O P เห็นไหมครับ มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ขนาด แปด เซนติเมตรนะครับ ขนาดครึ่งหนึ่งก็คือ สี่ เซนติเมตรนะครับ เป็นอันว่าข้อที่ หก ของเราจะได้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าตาเป็นไปตามภาพครับ สัดส่วนของเราไปทำการวาดให้ตรงนะครับ ขนาดความยาวที่เขากำหนดนะ แล้วก็มุมนะครับ ใช้โปรเจคเตอร์วัดของเราเองนะครับ หน้าตาจะต้องออกมาใกล้เคียงกับแบบนี้นะครับ มาดูข้อที่ เจ็ด กัน ข้อที่ เจ็ด เขาให้ทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จี เอ ที อี นะครับ ขึ้นมา โดยมีความยาวแต่ละด้านเป็น สอง เท่านะครับ สอง เท่าก็คือเห็นไหม เขามีขนาดให้กำหนดให้นะครับ W X Y Z เนี่ยนะครับ มีขนาดให้นะครับ เราจะต้องขยายขนาดเป็น สอง เท่า แล้วก็ทุกมุมมีขนาดเท่าเดิม นั่นก็หมายถึงอะไรครับ มุมก็ยังคงเป็น เก้าสิบห้า องศา มุมนี้เท่าไหร่ไม่รู้เท่าเดิมนะครับ มุมนี้เท่าเดิม มุมนี้เท่าเดิมนั่นเอง วิธีการเราทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือ เอาเส้นที่ฐานก่อนครับ เพราะมุมอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะต้องวาด เก้าสิบห้า องศาเหมือนเดิม ฉะนั้นเราจะต้องวาดเส้นนี้ก่อนครับ ส่วนของเส้นตรง วาย แซด นะครับ ก็คือเส้นข้างล่างตรงนี้ แต่จะต้องยาวเป็น สอง เท่าก็คือ หก เซนครับ แล้ววัดมุมที่ เก้าสิบห้า องศาครับ ตรงนี้นะครับ เก้าสิบห้า องศา ความยาวเป็น สอง เท่าก็คือ ห้า เซนครับ จากนั้นเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามุมตรงนี้ครับเท่าไหร่ มุมตรงนี้เท่าไหร่ มุมตรงนี้เท่าไหร่ อาจจะใช้วิธีการก็คืออะไรครับ เรา โปรเจคเตอร์วัดมุมที่นี่ แล้วก็มาวัดมุมที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำว่ามีวิธีการของการใช้วงเวียนใช่ไหม ใช้วงเวียนกลางขนาดที่เขากำหนดมาให้นะครับ ตรงนี้กำหนดมาให้เป็น หนึ่งจุดห้า ฉะนั้นขนาดที่เขากำหนดมาให้เป็น สอง เท่าก็คือ สาม เซนครับ วงเวียนกลาง สาม เซนนะครับ จุดตรงนี้แล้วก็วงไปครับ จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็วงไปครับ เราจะได้ประมาณอย่างนี้ครับ อ่า แล้วตรงส่วนของที่กำหนดมา สามจุดห้า สอง เท่าครับ เป็นเท่าไหร่ครับ กลางวงเวียนที่ เจ็ด เซนครับ ตรงนี้จุดตรงนี้นะครับ แล้วกลางที่ เจ็ด เซนครับ เราจะได้จุดตัดครับ แล้วเราจึงทำการวาดนะครับ เส้นตรงเข้าไปนะครับ หาจุดตัด เราก็จะได้เหมือนกันครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการทำนะครับอันดับแรกนะครับ ที่ตัวโจทย์มีขนาดเป็น สาม เซนต้องทำสองเท่า ฉะนั้นเราจะต้องอะไรครับ วาดออกมาเป็น สอง เท่าก็คืออยู่ที่ หก เซนติเมตรครับ ต้นแบบมันอยู่ที่ สาม นะ ฉะนั้นเราวาดที่ หก ครับ แล้วเราก็วัดองศาครับ มุมจะต้องขนาดเท่าเดิม ฉะนั้นองศาอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศานะครับ เก้าสิบ อยู่เป็นมุมฉาก งั้น เก้าสิบห้า องศาอยู่ตรงนี้ครับ จุดเอาไว้แล้วครับ จากนั้นเราทำการขีดเส้นไปนะครับ ความยาวจะต้องอยู่ที่ ห้า เซนติเมตร เพราะต้นฉบับอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ห้า เซนนะครับ เราวัดที่ ห้า เซนพอดีเป๊ะเลย ฉะนั้นก็ลากจาก ห้า ไปถึง ศูนย์ ครับ จากนั้นกลางวงเวียนที่ความยาวเป็น สอง เท่าครับ เอาข้างบนก่อนนะ ข้างบนของ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นี่อยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตร เอาที่จุดบนนะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ อยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตร ฉะนั้นทำเป็น สอง เท่าจะก็ต้องเป็น เจ็ด เซนเนาะ กลางวงเวียนที่ เจ็ด เซนครับเมื่อกลางแล้วจุดครับ แล้วก็ มาร์คเส้นเลยครับ โอเค อีกด้านหนึ่งนะครับ ต้นฉบับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ฉะนั้นต้องกลางที่ สาม เซนครับ จุดศูนย์กลางอยู่ตรงปลายเส้นนะ แล้วเราก็ทำการเขียนจุดตัดครับ ได้แล้วครับ จุดตัดเราก็มาทำการลากเส้นบรรจบกันเลยครับ จากจุดปลายไปหาจุดตัดครับ และก็ไปหาอีกจุดหนึ่งครับ เราจะได้สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับ ตามโจทย์เลยครับ มีขนาดที่มากกว่าเป็นสองเท่าและมุม เก้าสิบห้า องศานะครับ มุม เก้าสิบห้า องศาอยู่ตรงนี้ เราวัดโปรเจคเตอร์แล้วเนาะ อันนี้เป็น เจ็ด เซนครับ อันนี้เป็นห้า เป็น ห้า เซน และตรงนี้ สาม เซนครับ ตรงนี้เป็น หก เซน นะครับ เหมือนโจทย์ทุกอย่างครับ จุดสำคัญนะครับ อยู่ที่ตรงฐานนะครับ เราจะต้องวาดก่อนนะครับ แล้วก็มุมอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศานะครับ สองด้านนี้วาดก่อนครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราใช้วงเวียนเข้าไปหาจุดตัดนะครับ แล้วก็ลากเส้นบรรจบได้เลยนะครับ โอเค เราจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ W X Y Z นะครับ ตามนี้เลยครับ W X Y Z ฉะนั้นก็จะเริ่ม G A T E ตามครับ W X Y Z อีกทีนะ วนอย่างนี้นะครับ ก็ต้องวนอย่างนี้เลยครับ G A T แล้วก็ E ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ สำหรับข้อที่ เจ็ด หน้าที่ เจ็ดสิบสาม ของเราครับ